ใครเป็นคนสอนปูกระเบื้องแบบนี้ขึ้นไปเหยียบแผ่นกระเบื้องที่ปูใหม่ ไม่มีการจับระดับน้ำไม่มีการยิงเลเซอร์ ไม่มีการขึงเอ็นไปฝึกมาจากไหนโรงเรียนไหนสอนมาช่างคนไหนสอนให้ทำแบบนี้ หลังจากที่ผมแชร์คลิปปูกระเบื้องคลิปนี้ออกไปนะครับก็มีกระแสดราม่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลายๆท่านเนี่ยเม้นในทางที่ว่าใครเป็นคนสอนปูแบบนี้ ไม่มีการจับระดับน้ำไม่มีการยิงเลเซอร์ ไม่มีการขึงเอ็นไม่เห็นมีการใส่กิ๊บล็อกอะไรเลย แล้วใครสอนให้ขึ้นไปเหยียบบนแผ่นกระเบื้องที่ปูใหม่แบบนี้ ผมขอออกตัวอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่ผมและก็ไม่ใช่ทีมงานผมแต่อย่างใดนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปของต่างประเทศนะครับ ผมเห็นว่าเทคนิคในการปูกระเบื้องของเขาเนี่ยมันแปลกใหม่ดี ผมก็เลยนำมาเพื่อให้ชมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โดยวิธีในการปูของเขาเนี่ยเขาก็มีการปรับระดับพื้นไว้ก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือว่าบ้านเราก็ทำกันอยู่แล้วนะฮะ ถัดมานะครับช่างคนนี้ก็ผสมปูนกาวลาดลงบนพื้นและใช้เกียงหวีเนี่ยไล่ปาดทีเดียวเลยนะครับ ในคลิปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาเทเยอะมากหลังจากที่เขาปาดเกียงหวีออกมาเนี่ยเกือบเต็มห้องเลยนะฮะ แต่ถ้าหากเป็นช่างบ้านเรานะครับเราก็จะใช้วิธีในการปาดปูนกาวใส่ทีละแผ่นไล่วางทีละแผ่นไปเลยใช่ไหมฮะ แต่สำหรับช่างคนนี้นะครับอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย คนนี้ก็ไล่วางกระเบื้องทีละแผ่นโดยไม่มีการใส่กิ๊บล็อกไม่มีการวางระดับน้ำไม่มีการขึงเอ็นแถมยังขึ้นไปยืนบนกระเบื้องที่เพิ่งปูใหม่ๆ และนี่ก็เป็นสิ่งที่หลายๆท่านสงสัยมากที่สุดนะครับว่าทำไมถึงขึ้นไปยืนแบบนั้น แล้วกระเบื้องที่ขึ้นไปยืนเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งที่เราจัดวางตอนแรกไหมทำไมไม่มีการใส่กิ๊บล็อกไม่มีการใช้ระดับน้ำแล้วความสูงต่ำระดับของกระเบื้องเนี่ยมันจะเสมอกันไหมหลายๆท่านเนี่ยก็เลยบอกว่าปูมั่วมากแบบนี้ต้องรื้อใหม่แน่นอน1,000,000%แต่สำหรับผมนะครับผมมองว่าเขาไม่ได้ปูมั่วนะครับเขาอาจจะเซียนหรือว่าเขาอาจจะมีเทคนิคของเขาแต่ว่าบ้านที่กำลังปูอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นบ้านของเขาก็เป็นไปได้สำหรับช่างคนไหนที่เป็นช่างกระเบื้องและกำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับลองคอมเมนต์แบ่งปันความรู้แสดงความคิดเห็นให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันหน่อยนะครับว่าการปูกระเบื้องแบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ